สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ สวัสดีผู้ติดตามนำเนาะค่ะเนาะ ผู้ติดตามใหม่ ผู้ติดตามเก่าค่ะ มื้อนี้แลงนี้เฮาได้หยังกินบัดนี้พี่น้อง พอดีเลิกงานเนาะค่ะ มื้อนี้เริ่มทำงานแล้วค่ะ ทำงานวันแรกของปี 24 ค่ะ 2024 ปี 67 ค่ะพี่น้อง นี่ หลังเลิกงานก็เลยได้แวะห้างสรรพสินค้าเนาะค่ะ ซุปเปอร์มาร์ทเนาะค่ะ แวะซุปเปอร์มาร์ทเนาะค่ะ ไปเห็นไก่ ไก่บ้านเยอรมัน เป็นหยังจั่งเอิ้นว่าไก่บ้านเยอรมันบัดนี้พี่น้อง ซุปเปอร์ฮุนนั่นเองค่ะ ซุปเปอร์ฮุนนี่มันคือไก่บ้านบ้านเฮาน่ะค่ะ ไก่บ้านบ้านเฮาแล้วมันสิเนื้อนี่แซ่บ บางคนก็สิบอกว่าเหนียวเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาใส่หม้อแรงดันค่ะ สิแซ่บสินัวคือไก่บ้านบ้านเฮาเลยค่ะ เฮ็ดหยังก็แซ่บค่ะนี่ นี่เฮาได้มาแพ็คหนึ่งเนาะค่ะ แพ็คหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 6 ยูโร 87 เนาะค่ะ ช่วงมันลดค่ะ ช่วงมันลดโตบักใหญ่เลยค่ะนี่ โตนี่โลกว่าเลยค่ะ โลครึ่งเลยค่ะนี่ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูต้มไก่ ต้มเป็นโตเลยเด้อค่ะ ต้มเป็นโต ต้มใส่น้ำเปล่า แล้วก็มันเกลือ แล้วก็ชูรสแค่นั้นล่ะค่ะ แล้วก็ตะไคร้ใส่ลงไปเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นอัน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ็ดเมี่ยงไก่ เฮ็ดเมี่ยงไก่ก็ได้ ห่อผักใส่ขนมจีนก็ได้ หรือว่าสิกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้เนาะจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาก็ตำไว้แล้วค่ะ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดกับบักพริก บักนาว น้ำตาล ชูรส น้ำปลานี่แหละค่ะ ง่ายๆค่ะ บ่ต้องใส่ถั่วใส่หยังค่ะ เฮาสิกินเป็นเมี่ยงไก่ก็ได้เนาะค่ะ นี่ เอาลงเลยค่ะ เอาลงใส่ในหม้อเลยค่ะ เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง เฮาต้มแบบนี้ เฮาต้มแบบนี้ไว้ เฮาเฮ็ดกินได้หลายเมนูเนาะค่ะ สิเฮ็ดเป็นเมี่ยงไก่กินก็ได้ สิเฮ็ดเป็นซั่วไก่ก็ได้ หรือสิเฮ็ดต้มไก่แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ ได้หลายเมนูค่ะ คันเฮาต้มจั่งซี้ไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเอาเครื่องปรุงมาก่อนเนาะค่ะ น้ำก็ใส่ไปแล้ว แล้วก็ชูรสค่ะ นี่ แล้วก็เกลือ แค่นี้แหละค่ะ นัว นี่ พอ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ถ้าเฮาต้มจั่งซี้แล้วเฮาเฮ็ดได้เป็นหลายเมนูเนาะค่ะ ไก่ตัวหนึ่งอะ สิเอาเป็นซั่วไก่ก็ได้จั่งซี้นะ ฉีกเนื้อออกเฮ็ดเป็นซั่วไก่ใส่ผักก็ได้ หรือว่าสิเฮ็ดเป็นแบบ คือว่าล่ะค่ะ เมี่ยงไก่ก็ได้ค่ะ เมี่ยงไก่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด พันใส่ข้าวปุ้น พันใส่ผักกาดหอมกาดขาวก็ว่ากันไปเนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดฝาแล้วก็สิเอาตั้งเตาเลยนะจ๊ะเนาะ หม้อแรงดันนี่ 40 นาทีก็เนื้อเปื่อย แล้วก็น้ำมันก็สินัวดีพร้อมค่ะ รวดเร็วทันใจ อึ๊บ ตั้งเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นเตาแก๊สน้อยเด้อค่ะ พอดีได้เอาออกมาแล้วนะ แต่มื้อวานนี่แหละ ก็เลยคร้านเอาลง ก็เลยตั้งเตาแก๊สน้อย รวดเร็วดีจ้ะ นี่ เปิดเลยค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เปื่อยดีขนาด พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดเมี่ยงไก่เด้อค่ะ สิห่อผักกินค่ะ ห่อผักห่อเส้น ใส่เส้น แล้วก็น้ำจิ้มที่เราตำไว้แล้วค่ะนี่ เปื่อยพอดีเลยค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ นี่ ผักเขาก็มีผักชี แล้วก็เส้นหมี่นะคะ แทนข้าวปุ้นค่ะ ลืมซื้อข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย มื้อเช้า สะระแหน่ แล้วก็ผักกาด ผักชีหัวนี่ละ ผักชีไทยนี่ละนี่ กับสะระแหน่ กับผักกาด ผักสลัดเนาะค่ะ ห่อเข้ากันขนาดค่ะ กินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคลิปแรกของปี 2024 เมี่ยงไก่ค่ะพี่น้อง เมี่ยงไก่บ้านเยอรมันค่ะ ต้มเปื่อยๆ มาห่อเมี่ยงแซ่บๆ เลยค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ เอามือสีกกินหมดค่ะ บ่ได้ตัดเนาะค่ะ นี่ เพราะว่าเขาต้มตุ๋นเปื่อยมาแล้ว หนังมันอย่างคักเลย นี่ ใส่ผักชีลงไปคำใหญ่ๆตาสวดโลดค่ะ มื้อนี้อากาศก็เป็นใจมีแสงแดดจักหน่อยค่ะ หลังเลิกงานค่ะนี่ เดี๋ยวกินยามมื้อเช้าหลังเลิกงานค่ะพี่น้องแม่คำนี้ น้ำจิ้มเขาก็รสเด็ดนะคะ แซ่บจ้ะ สะระแหน่ ผักชี เส้นหมี่ บ่มีขนมจีนก็ใส่เส้นหมี่ แซ่บคือกันค่ะ เส้นหมี่แทนก็ได้แซ่บคือกันค่ะ หนัง เคิ่งโตเลยนี่ค่ะ ครึ่งตัว แต่หันไปทางกล้องซื่อๆเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นเต็มโต อุ้ย หนังแม่ นี่ แม่คำนี้ คำนี้สิบ่ตาสวดซะบ่พี่น้อง หน่วยตาสิบ่ดอนออกซะบ่แม่บาดนี้ หน่วยตาสิบ่ดอนออกซะบ่ คำใหญ่แท้ อ้าว จัดไป มันดีดี ต้มใส่แต่เกลือ เกลือกับชูรสแล้วก็ตะไคร้เท่านั้นแหละค่ะแซ่บ นัวมัน แต่ไม่ไก่ต้มปลาก็สิอีกแบบนึงเนาะค่ะ อันนี้ไก่ต้มเฮ็ดเมี่ยงไก่หรือว่าเฮาสิ สีกๆๆเอาเป็นซั่วไก่ก็ได้ได้หลายเมนูค่ะตัวนึงแต่เราต้มแบบนี้เนาะค่ะ ซั่วไก่เมี่ยงไก่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหยังก็ว่ากันไป คอมัน บดๆแดดๆจะมีอากาศ หนังมันแหมมันดีๆเด้ ห่อเลย ข้าวเช้าเด้อค่ะ มันก็ 10 โมง ข้าวเช้าหลังเลิกงานมากินเนี่ย เอามาห่อเมี่ยงกินกับข้าวกะกินน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บกันค่ะ หลายๆ เมนูตัวหนึ่ง มันต้มแบบนี้หลายๆ เมนู ไก่ตัวหนึ่ง มันๆ อีกจะคำเนาะค่ะ ว่าคันเหลือยามเว็นกินต่อค่ะ ไผละมานะเพิ่นจะได้กินหรอกค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าแม่กินอัดคลิปไปก่อนเลย นางคงไปกินอาหารเช้าไปเนาะ พุ้นละตอนเที่ยงพุ้นละค่ะนางจะสิกิน เครื่องนี้กินตอนเที่ยงค่ะ เป็นได้ซ้ำอิ่มค่ะพี่น้อง เมนูดีเด็ดค่ะ อีกคำก่อน คลิปนี้ค่ะ เมี่ยงไก่ค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ ต้มแบบนี้เฮาเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะค่ะ กินอยู่ต่างแดนแซ่บค่ะพี่น้อง ถ้ากินต่อยามมื้อเว็นเนาะค่ะนี่ ห่อกินต่อยามมื้อเว็นก็บ่ทันอิ่มปานใดดอกพี่น้อง แต่ก็สิขอพี่น้องลาไปส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ คลิปเมนูนี้ก็คือ เมี่ยงไก่ เมี่ยงไก่บ้านเยอรมันเนาะค่ะ กับผักกับเส้นหมี่ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ อยู่ต่างแดนแซ่บค่ะ คันพี่น้องบ่อยากห่อเมี่ยงก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บคือกันค่ะ กับข้าวค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณพี่น้องเข้ามาติดตามใหม่ เข้ามาติดตามเก่าเนาะค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าคลิปหน้าเฮาสิมีหยังกินเนาะค่ะ ว่าคลิปหน้าเฮาสิได้เมนูใดเด็ดๆ มาสู่พี่สู่น้องกินให้เบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ